ฮะ ตามหา video recorder เหรอ ได้ครับ ก็ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ตอนดึกนะครับ มันก็เป็นอันที่ดีนะครับ ก็ได้ประสบการณ์ การชมพิพิธภัณฑ์นะครับ โอ้ รูปแรกนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู นะฮะ ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ย โอ้ เมื่อไหร่มันจะเดินถึง นี่ครับ มันเป็นรูปแห่งการ ประวัติมันก็คือ มันมีผู้ชายคนหนึ่งนะ พยายามที่จะฆ่าปลานะฮะ แต่เขาเอาปลาที่เขาฆ่ามาเนี่ย ผู้ชายผู้หญิงวะ ไม่รู้ <chuckles> ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เขาก็พยายามจะเอาปลาไปฆ่านะครับ โดยการวิธีกดน้ำ แต่เขามาคิดดูอีกที กดน้ำนี่มันไม่สะใจพอ เขาก็เลยเอามีดแล้วก็ง้างนะฮะ ง้าง เอ้ย ไม่เอา มือนี่ง้างเหงือกเลยฮะ ก็เลยเป็นรูปนี้ ส่วนปลาที่หันนี่ก็คือ พลาดแล้วเขาก็เอาปลาขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เอาเลื่อยยนต์นะครับ ผ่าเองนะ พลาดนั่นเอง โอ้ ไปเลย กูไม่ไปได้ไหม กูไม่ไป ไปห้องนี้ดีกว่า โอ้โห รูปปั้น กูไม่ไปเลยแหละ เห็นหน้ารูปปั้นแล้วกูไม่ไปได้ไหม กูไปแล้วนะ <chuckles> กูออกจากเกมแล้วนะ อ๋อ ไม่ได้เหรอ ส่วนรูปต่อไปนะ ที่เราจะมาพาท่านมาเยี่ยมชมนะ คือ เนี่ยมันเป็นจริงๆมันไม่ใช่งานศพนะครับ จริงๆมันเป็นงานรื่นเริงนะครับ ซึ่งมีคนที่นอนอยู่ใน เมานะฮะ พอเมาปุ๊บ เสื้อผ้าหลุดลุ่ยหมดเลยครับ เพราะว่า เอาเสื้อผ้าเนี่ยไปเล่นจำนำหอยทากเดินนะฮะ ก็ผู้คนทั้งหลายก็ทำหน้าตาดูคนนี้ฮะ ที่เอานิ้วกลางนะ ซูมได้ไหมเนี่ย นิ้วกลางเห็นไหม ข้างบนนะ เดี๋ยวโฟกัสหน้าไว้หนึ่งอะ นี่ครับ ก็ เนี่ยเพราะว่าเขานี่ไม่ใส่อะไรเลยนะฮะ น้ำก็ไม่อาบ เหล้าก็เพิ่งกิน ส่วนคนนี้ก็นินทาว่า อี เล็กจุงเบย ไอ้นั่นบอกผม9นิ้วครึ่งอะไรเงี้ย ก็มันเป็นประวัติศาสตร์ของทางประเทศตาลิบันนะฮะ ก็ ช่างฮะ เราจะพาไปท่านไป ชมภาพต่อไป ว่าแต่ กูออกเกมเลยได้ไหม ไม่ไหวแล้ว กดดันเหลือเกินเนี่ย เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย ไหน อุ๊ย รอยอะไร รอยเท้า รอยเท้า เอากูแหละ ไม่จะทักใครหรอก มาคนเดียว เป็นไปได้ กูไม่อยากหันหลังเลย ฮัลโหล พ่อมายังจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีผม ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ไม่มีอะไรสักหน่อย จิตปรุงแต่งไปทั้งนั้นแหละ เฮ้ย เออ มันช้าจังวะ เอากูลืมวิ่ง โทษ วิ่งนี้พอละเก็บไว้วิ่งหนีผีบ้าง ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดี ฮะ บ่มีหยังบ่ โอเคไม่มีอะไร เอ๊ โอ้ โอ้โอ้โอ้นั่นไง เจอแล้ว Recording ฮัลโหล อย่ามีใครมาเลยนะจ๊ะ ได้1อันแล้วเว้ย1อันแล้วเว้ย นะฮะต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปทุยพาท่านผู้ชมไปชมรูปต่อไปนะครับมันเป็นรูปของ ใคร ไม่ใช่ของกูแน่ๆครับเพราะว่ากูไม่มีตังค์ซื้อกู นะฮะไม่มีตังค์ซื้อก็ไม่ใช่ของกูหรอกครับ ไปชมเป็นรูปแห่ง คนขวานี่เขาค่อนข้างที่จะไว้ผมยาวนะแต่ก็จริงๆเขาอยากตัดผมสั้นนะแต่สมัยนั้นไม่มีช่างนั่นเองนะฮะส่วนคนนี้ก็ จริงๆเขาร้อนไงนะแต่เขาบอกไม่ได้มันเป็นแฟชั่นนะก็เลยใส่หมวก ใส่หมวก โอ้โห โอ้ห้องใหญ่อย่างนี้ ทำไงดี ทำไงดี โอ้ ออกเลยได้ไหม ออกเกมเลยได้ไหม กลัวจุงเบยทำไมมันหลอนจังวะ นี่เปิด Tom and Jerry ข้างๆนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยเกมผีไม่กลัวแล้ว พูดไปก็เสียวๆมันแบบ jump scare ชักตายทำไงวะ ในแมวที่ผมจะเลี้ยงอีกอะ ผมตายไปใครเอาข้าวมันกินมันไม่มีปัญญาหากินรูปต่อไปนะฮะก็มันเป็นรูป กูคิดมุกไม่ออก มันเป็นจริงๆเขาทำเป็นรูปตั้งนะฮะซึ่งเดี๋ยว แต่คือเขาติดผิดไง ก็เลยกลับหัวนะก็เป็นรูปแบบประมาณกูต้องกลับหัวดูด้วยเหรอ จริงๆเขากำลังจะทำเหี้ยอะไรกันวะ เขาก็นั่งฮะมันมีเหมือนคันโยกนะ จริงๆเขาเล่นเกมบังคับเรือกันนะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นวิทยุนะฮะบังคับเรือฮะเรือ นะครับเขาบังคับไงซึ่งมันบังคับคนเดียวไม่ได้ครับมันจะไม่สนุกนะเขาก็เลยไปกัน10กว่าคนนั่นเองนะครับก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมา เหรอ ไปนะ ค่อยดีขึ้นหน่อยละ ฮัลโหล อุ๊ยลานพาหารไปมาแล้ว จริงไปมาแล้ว ไปมาแล้วกูไปมาแล้วจริงๆ เดี๋ยวกูอยู่ตรงห้องนั้นมึงเดินไปดูดิเออ ไปดูมันไปดูฮะ เดี๋ยวผีมันโผล่มาก็บอกให้ผีไปดูก่อนพูดดังๆนะหลอกล่อมัน ห้องนี้คุ้นๆเลย พยายามเอาหน้าออก ใจไหลเลย ใจไหลเลย ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวไฟมันมาเอ้ย ไม่เขียวๆวะ ศิลาถัน ไปดีกว่าเว้ย ไปเว้ย ตัน ตันฮะ เอาจริงบ่ นี่ตันบ่ชิบหายแล้วบ่ ทำไงดีวะ ทำไงดีวะ ตรงนั้นไปก็มันมีศิลาไม่น่าไว้วางใจ ทางนี้ก็ไปไม่ได้ทางนี้ก็ กลับทางเก่าดีสุดแล้วนะคนเราเริ่มจากหนึ่งก็ต้องกลับไปที่หนึ่งตลอดนะฮะ แต่เป็นวัวลืมตีนนะเราเพิ่งผ่านมานี้เราก็ต้องมา ทำไมไฟฉายมันมืดๆกูคิดไปเอง คิดไปเองแหละจริง ไม่มีอะไรหรอกนะเกมก็แค่เกม นะ ใจไหลเบ้อออก ดีแล้วดีแล้ว กูแอบที่ตู้นี้ได้ไหมแล้วเช้าค่อยเดินออกไป ฮัลโหล ฮัลโหล ผมมียังบอก ดีแล้วฮะ หารูปรูปนี้ไปแล้วนี่หว่า ลา ที่ลาโบลา คอย ที่ห่วงเจ้าลาย มันซ่าวะ อุ๊ยศิลา หันช้าๆหันเร็วเดี๋ยวมัน รู้ตัวมันเลง ใจบ้าลา ที่ลาบอ อ๋อหน้ารูปต่อไปนะมันเป็นรูปอะไรวะ เดี๋ยววิ่งไปดูนะ ใช้เวลา วิ่งกับเดินนะค่าเท่ากันแหละกูเดินไปดีกว่าแม่งถือไฟฉายขึ้นหน้าด้วย มันเป็นรูปแห่ง การอะไรดีวะ เห็นม้าพวกนี้ไหมจริงๆมันเป็น ม้าที่ทำผิดบาปนะคือมันไปแอบสมสู่กัน2ตัวนะฮะโดยไม่บอกราชินีองค์นี้นะฮะก็ทำให้ ราชินีเนี่ยเกรี้ยวมากนะเกรี้ยวมากนะฮะก็เลยสั่งให้เอาไอ้คนที่มันมีง่ามเนี่ยแทงที่ม้าเพื่อจะได้สกัดกั้นให้ ม้าเนี่ยเข็ดหลาบนะฮะเวลามีอะไรก็โทรบอก ราชินีนะเป็นรูป ซึ่ง โอ้ยลา บ่ลาเอ้ยลา หรือ พ่อมึงอยู่บ่ค่ะ ไม่รูปต่อไปนะมันเป็นเฮ้ย เฮ้ย คุ้นมากเลยกูคุ้นน่ะ อ๋อรูปมีกลับหัวนะก็อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นรูปแห่งการพบคะแนนอันนี้ฮะ นะฮะเขาเล่นเรือบังคับวิทยุกันไง นะก็อย่างนั้นแหละ กูหันไปช้าดีกว่าเผื่อเจอจะได้หันกลับทัน ลาละโอ้ยรอยเท้าด้วย รอยเท้าด้วยแหละ โอ้ยนอนอคนบ้านเฮา อยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ทางโอ้แม่งนี่ห้องโถงกลางแน่ๆเลย เออกูปิดคลิปได้ไหมเนี่ยนานแล้วเนี่ยจะทำคลิปนิดเนี่ย โอ้นอ นอ คนบ้านเฮา ดูดูดู บรรยากาศมันเครียดมากฮะมาคุกสุดๆเลยตอนนี้ เฮ้ยเฮียโอ้ยรูปปั้นโบราณ รูปปั้นสิบอาย รูปปั้นใช่ไหม รูปปั้นอย่างเดียวใช่ไหม เดียวใช่ไหม รูปปั้นอย่างเดียว ใช่ ไหม รูปปั้นแบบนี้ไม่มีตรงนี้ เอ้ยดีขึ้นหน่อยแล้วไปดีกว่าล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 าไปดีกว่า ไปดีกว่า โอ้ยนอ ฮัลโหล สวัสดีจ้า ดูครึ่งจอได้ไหม กด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาไม่มีใครรู้ เมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ยนี่คุณเดินมา3 ชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย เออ อ๋อ เฮ้ยเจอลูกเจออีกอันหนึ่งนะฮะก็แป๊บ นี่เวลาเดินกับวิ่งมันเข้ากันจริงๆมันเป็น รูปแห่ง อย่างไรวะ คืออธิบายนะคืออัศวินองค์นี้นะเขาต้องการที่จะ เอาพิเศษ EMF มาให้ผู้หญิงนะฮะเห็นไหมผู้หญิงขาวๆเนี่ยครับแต่ พอเขาโดดพิเศษไง โดดสุดๆเลยก็มีแต่คนอิจฉานะผู้นี้ก็เห็นไหมถือดาบ มานะฮะ ก็คนหลังตบมือนะนี่ได้ของแล้วได้ของแล้วนะดิโดเรืองแสงโอเค ก็ว่ากูพอเหอะกูไม่ไหวกับเกมนี้จริงๆแล้ว นะก็ขอบคุณนะฮะที่รับชมนะไปแล้วหนีดีกว่าเฮ้ยกลัว